เด็กผู้หญิงแค่ช่วยถือร่มให้คนแปลกหน้า แต่ในวินาทีต่อมาก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เธอพบว่าอีกฝ่ายกลายเป็นยักษ์ย้ายสูงแปดฟุต ทำให้เธอตกใจจนยืนนิ่งอยู่กับที่ แต่แล้วอีกฝ่ายก็หันหัวกลับมาอย่างกระทันหัน ด้วยใบหน้าที่ซีดเมื่อจ้องมาที่เธอ ทำให้เธอนึกถึงเจ้าของร้านไฟฟ้าใกล้ๆที่เคยบอกกับเธอว่า ถ้ามีคนแปลกมาเจอตอนกลางคืน ให้ทำเป็นไม่เห็นแล้ววิ่งหนีทันที เด็กผู้หญิงจึงหันหลังแล้วเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรเลย อยากจะรีบกลับบ้านโดยด่วน แต่สิ่งที่เธอคิดไม่ถึงคือ ยักษ์ย้ายตัวนั้นกลับเดินตามมาด้วยท่าทางแปลกประหลาด ไม่มีทางเลือกเธอจึงต้องวิ่งหนีเต็มสปีด เจ้าของร้านเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอ จึงรีบวิ่งออกมาข้างนอกอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่แปลกประหลาดคือ เจ้าของร้านเมื่อค่อยๆถอดแว่นออก ดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดรับรู้ถึงความหวาดกลัว มันไม่กล้าเข้ามาอีก หันหลังกลับเข้าไปในความมืด แต่หลังจากนั้นมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยครั้งรอบร้านค้า ทุกคืนจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนม้านั่งที่ชานชาลา ตลอดเวลาก็เอานิ้วจิกไม้กระดาน เหมือนว่ากำลังคอยใครบางคน ตอนแรกลุงที่ผ่านไปมาก็ไม่ได้สนใจ แต่ก็ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่ยอมไปไหนแม้ในวันฝนตก ทำให้ลุงใจดีมีความรู้สึกสงสารทันที บอกว่าจะพาเธอกลับบ้าน แต่ฝ่ายนั้นกลับบอกว่าเธอไม่มีบ้าน ยังบอกว่าถ้าจะกลับบ้านก็ต้องกลับบ้านเขา ด้วยความไม่มีทางเลือก ลุงก็เลยพาผู้หญิงหน้าตาดีคนนี้กลับบ้าน แต่สิ่งที่แปลกคือ ฝ่ายนั้นไม่พูดอะไรสักคำระหว่างทาง ที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ พอมาถึงบ้านก็ไม่ให้ลุงเปิดไฟ ตอนแรกคุณลุงก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อคุณลุงยื่นผ้าเช็ดตัวให้เธอ เพื่อจะให้เธอเช็ดผม แต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าเล็บของเธองอกขึ้นมาจากฝ่ามือ ชั่วขณะนั้นทำให้ลุงตกใจ ลุงยังไม่ทันได้ตอบโต้ ผู้หญิงก็นั่งยองและเปิดกระเป๋าเดินทาง สิ่งที่ทำให้ลุงคาดไม่ถึงคือ ในกระเป๋ามีแต่ของอื่น ล้วนเป็นมีดคมๆ ชัดเจนว่าลุงก็จะพบกับจุดจบที่โหดเหี้ยม เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง เพื่อนบ้านที่เพิ่งเลิกเรียนก็รีบกลับบ้าน บังเอิญเจอกับผู้หญิงคนนั้น แต่เธอไม่ทันสังเกตว่าเลือดกำลังไหลออกจากกระเป๋าเดินทาง ไม่นานผู้หญิงก็ลากกระเป๋าเดินทางเข้าไปในตรอกมืด นักเรียนชายใจดีคนหนึ่งเห็นเธอตากฝน รีบเข้าไปกางร่มให้เธอ แต่ในช่วงเวลานั้นเอง นักเรียนชายเห็นเล็บของเธอโดยไม่ตั้งใจ ชั่วขณะนั้นทำให้เขาตกใจ คุณกับฉันก็ไม่มีความแตกต่างกันมาก ยังไม่ทันที่เพื่อนชายจะตอบสนอง เขาก็พบว่าขาตัวเองบิดเบี้ยวกระทันหัน ขาของฉันกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร แต่นี่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการวิ่งหนีของเขาได้ แต่ที่แปลกคือไม่ว่าเขาจะวิ่งอย่างไร ก็ไม่สามารถวิ่งออกจากตรอกนี้ได้ เด็กผู้หญิงเช่าบ้านใหญ่ที่มีพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยตรมในราคาถูก แต่วันแรกที่เธอย้ายเข้ามาอยู่ก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เธอพบว่าที่นี่จะไฟดับทุกคืน และยังมีเงาคนวงเวียนอยู่หน้าบ้านเธอตลอดเวลา แต่ไม่นานไฟก็จะเปิดขึ้นเอง ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญและไม่ได้ใส่ใจ แต่ไม่นึกเลยว่าขณะที่เธอเขียนในตอนกลางคืน จากข้างนอกกลับมีเสียงร้องเพลงของเด็กผู้ชายดังมา มุ่งหน้าไปทางเส้นผมของเธอ ใต้ต้นไม้ ต้องรู้ว่าตอนนี้เป็นตอนกลางคืน เสียงดังขึ้นกว่าหลายเท่า เรื่องนี้ทำให้เด็กผู้หญิงไม่มีสมาธิที่จะเขียนเลย แต่แล้วในตอนนั้นบ้านเธอก็ไฟดับอีกครั้ง แต่เรื่องประหลาดคือ ตอนนั้นเธอจู่ๆก็พบว่า ห้องหนึ่งที่เจ้าบ้านไม่ให้เธอเปิดกลับมีแสงไฟสว่างไสว และยังมีเสียงเคี้ยวอาหารอยู่เรื่อยๆ เพื่อทดสอบความสงสัยในใจของเธอ เธอรวมความกล้าเปิดประตูห้อง แต่พบว่าภายในไม่มีอะไรเลย มีเพียงแค่หลอดไฟสีเหลืองอันเดียวที่สว่างอยู่ ด้วยความโมโหเธอจึงขันหลอดไฟให้ลงมา ตอนนั้นเธอมองผ่านหน้าต่าง พบกับชายหนุ่มที่ชอบร้องเพลง เธอตั้งใจจะบอกให้ชายหนุ่มหยุดร้องเพลง แต่เมื่อชายหนุ่มเห็นเธอ กลับทำหน้าหวาดกลัวขึ้นมา แล้วหันหลังวิ่งหนีไป ความจริงคือ ชายหนุ่มเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้ มีเงาดำรูปร่างใหญ่กว่าผู้หญิงหลายเท่าอยู่ข้างหลังเธอ แต่ตอนนี้ผู้หญิงกลับไม่รู้เรื่องนี้เลย เธอใช้ไฟฉายอาบน้ำไปตามปกติ โชคดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างอาบน้ำ แต่ขณะที่เธอเช็ดผมหลังอาบน้ำเสร็จ กลับเห็นทันทีว่าท่อระบายน้ำถูกเส้นผมยาวๆค้างอยู่ ทั้งๆที่เธอมีผมสั้นแน่ๆ แล้วผมยาวนี้มาจากไหนกัน ทำให้เธอตกใจอย่างมากในทันที วินาทีต่อมา ห้องนั่งเล่นกลับมีเสียงเคลื่อนไหว เธอรวบรวมความกล้าและเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ผลปรากฏว่าเธอพบฉากที่น่ากลัวสุดๆ ที่แท้ ไฟในบ้านของเธอกระพริบตลอดเวลา ทั้งหมดเป็นเพราะสัตว์ประหลาดนั้นกลัวแสงไฟน่ะสิ หลังจากเห็นฉากนี้ เด็กสาวยังคิดจะเปิดประตูหนี แต่ประตูใหญ่ในตอนนี้กลับเปิดไม่ออกเลย เพื่อให้ยังมีชีวิตอยู่ เธอจึงต้องทุบหน้าต่างและตะโกนขอความช่วยเหลือออกไปข้างนอก มีใครอยู่ข้างนอกไหม ช่วยมาช่วยฉันที แต่ทว่าตอนนี้เป็นเวลายามค่ำคืน แล้วจะมีใครกล้าออกมาช่วยเธอล่ะ พยาบาลน้อยเจอเหตุการณ์น่ากลัวในลิฟต์ เธอเห็นลุงคนหนึ่งร้องไห้ไม่หยุด น้ำตาของเขาราวกับก๊อกน้ำ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย เพียงพริบตาลิฟต์ก็ถูกน้ำตาท่วมหมด พยาบาลน้อยตกใจมากรีบบอกเขาให้หยุด แต่ลุงคนนั้นไม่มีท่าทีว่าจะหยุด น้ำตานั้นท่วมไปจนถึงตัวพยาบาลน้อย ร่างกายของเธอกำลังลอยขึ้น เธอคิดว่าตัวเองต้องตายแน่ๆ แต่น่าสยองก็คือ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ทุกอย่างรอบๆกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันสิบแปด พฤหัสบดีในลิฟต์ไม่มีคุณลุงคนนั้นเลย เนื่องจากเธอเป็นพยาบาลกะดึกของโรงพยาบาลนี้ จึงต้องรวบรวมความคิดให้ดีแล้วกลับไปทำงาน สำหรับเหตุการณ์แปลกๆเหล่านี้ เธอคุ้นเคยกับมันแล้ว เพราะเขาไม่ใช่คนธรรมดา ในขณะเดียวกัน หัวหน้าพยาบาลโทรเข้ามากระทันหัน บอกว่ามีผู้ป่วยหนักคนหนึ่งตะโกนดังอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้เขาส่งเสียงดัง รบกวนการพักผ่อนของผู้ป่วยคนอื่น ซูยอนจึงต้องพาเขาไปห้องผู้ป่วยแยก แต่มีเพียงซูยอนเท่านั้นที่รู้ ผู้ป่วยคนนั้นตะโกนอยู่ตลอดเวลา เพราะที่หน้าเตียงของเขามักจะมีชายแปลกหน้ายืนอยู่ หลังจากยืนยันกับผู้ป่วยหนักคนนี้ ว่าเมื่อครู่เห็นฆาตกรที่มาทำร้ายเขาจึงได้ตะโกนออกมา ซูยอนจึงเปิดเผยว่าเธอมีพลังพิเศษ จริงๆ แล้วซูยอนเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง แต่หลังจากที่เธอรอดชีวิตจากครั้งนั้น ตาของเธอก็จะเห็นคนและเหตุการณ์แปลกๆ เสมอ แต่คนทั่วไปจะไม่สามารถมองเห็นได้เลย แม้แต่ตอนเข้าห้องน้ำก็ยังมักตกใจบ่อยๆ อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป เธอก็ค่อยๆชินกับความตกใจที่เกิดขึ้นฉับพลัน เพราะเธอก็เคยผ่านประสบการณ์ความเป็นความตายด้วยตัวเอง เธอหวังอย่างสุดซึ้งว่าผู้ป่วยหนักในหอผู้ป่วยจะหายดีในเร็ววัน จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงที่เช่าห้อง หรือเด็กผู้ชายที่ขาเบี้ยว แล้วก็พนักงานออฟฟิศที่รอรถเมล์กลับบ้านทุกคืน ทั้งหมดนั้นคือตัวตายตัวแทนที่กำลังรอการพิพากษาจากยมทูต แม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้ป่วยในหอผู้ป่วยหนักนี้ แต่ในสายตาของซูยอน พวกเขากลับเป็นคนที่สู้สุดใจเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ เพราะมีเพียงพวกเขาไปซื้อหลอดไฟจากร้านขายไฟ จึงจะทำให้วิญญาณกลับร่างได้อีกครั้ง นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่สามารถซื้อกลับโคมไฟได้ ก็จะไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีก สุดท้ายก็แค่ผลักพวกเขาเข้าสู่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาล จริงๆแล้ว เด็กผู้หญิงที่เคยพบกับบุคคลแปดฟุตก่อนหน้านี้ เพียงแค่อยากจะไปที่ร้านไฟฟ้าเพื่อซื้อลูกแก้วให้แม่ แต่เพราะการปรากฏตัวของบุรุษแปดฟุตเธอไม่สามารถทำได้ตามหวัง เธอขอโทษแม่เป็นอย่างมาก ว่าพรุ่งนี้จะทำให้บ้านกลับมาสว่างอีกครั้ง แต่เธอไม่รู้ว่าแม่ของเธอได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ที่นี่มืดมาก
너무 어두워요.
เธอจะไปยังสถานที่ที่มีแสงสว่างเร็วๆ นี้ เมื่อถึงที่นั่น เธอจะลืมทุกความทรงจำรู้สึกสบายและสงบ
Tangerine dream.